รับทราบกันตามนี้ก็แล้วกัน
รับทราบกันตามนี้เดี๋ยวจะไปอัปเดตด้วยนะคะ ว่าวันนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างการจราจรก็ตั้งแต่6 โมงเช้านะคะ เส้นทางโดยรอบก็มีการปิดการจราจรอ่ะ
เอาละครับเอาละครับเราจะต่อสายไปที่
ไปกันที่พลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกนะคะ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านรองจิรสันต์คะ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ค่ะ
ครับครับ
ครับ
แผนในการที่จะปิดถนนเพื่อป้องกันรัฐสภาไม่ได้ซับซ้อนอะไรเพราะว่าโครงสร้างถนนโครงข่ายถนนมันค่อนข้างบังคับนะครับมันมีความชัดเจน
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ที่เขางงๆกันนิดนึงนะครับปกติเนี่ย
ครับ
แนวป้องกันม็อบนะครับเขาจะใช้แท่ง barrier แต่เที่ยวนี้เปลี่ยนเป็นรั้วสังกะสีแทนเหรอฮะ
ครับ
อธิบายยังไงดีคะหลายคนงงๆ
มันมายังไงฮะเนี่ย มายังไงมายังไงฮะ
ไม่ใช่ครับไอ้รั้วสังกะสีนั่นหมายถึงว่าเป็นเรื่องชั่วคราวแต่หมายถึงว่าจริงๆแต่ภายในมันเป็นในส่วนของ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ barrier ไม่ว่าจะเป็นส่วนของลวดหนามอะไรเนี่ยนะฮะตรงนั้นแต่ในส่วนของฝ่ายความมั่นคงก็มีการดำเนินการเพียงแต่ว่ารั้วสังกะสีอาจจะปิดในเรื่องของแบบเป็นการชั่วคราวซะมากกว่าครับ
ครับ อ๋อเหรอ
ปิดเป็นการชั่วคราว
ที่เราเห็นกันเมื่อคืนนะครับกระทั่งถึงเช้าวันนี้ก็ยังได้เห็นกันตอนเช้ามืดนะครับเป็นการปิดชั่วคราวเหรอฮะ
ครับ ครับตอนนั้นปิดชั่วคราวเพื่อดำเนินการด้านหลังในส่วนของแนวรั้วสังกะสีนะครับเพื่อที่จะดำเนินการกรณีที่หมายถึงว่ารถมาในเบื้องต้นเนี่ยก็โอเคครับอันนั้นปิดชั่วคราวไว้ก่อนเพราะว่าอาจจะแบบติดตั้งง่ายแล้วหลังด้านหลังเนี่ยก็เคยมีการดำเนินการในเรื่องของ
ครับครับ
แนวของรั้วกั้นไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
ในส่วนของรถในส่วนของลวดหนามในส่วนของ barrier นะ
ครับ
อ๋อยังมี barrier อยู่
ครับครับครับทวนอีกครั้งนะครับปกติที่เราจะได้เห็นกัน
ครับ ครับ
กำแพงชั้นที่1จะเป็นรถเมล์กำแพงชั้นที่2ก็จะเป็น barrier
barrier
กำแพงชั้นที่3ก็จะเป็นลวดหนามนะครับ แต่ครั้งนี้ก็ยังวางแนวป้องกันแบบเดิมก็คือรถเมล์
ครับ
barrier
ครับ
ลวดหนามเหมือนเดิมนะครับถูกต้องนะฮะ
ครับ รถเมล์แบบลวดหนาม barrier แล้วก็แผงเหล็กฮะครับ
รถเมล์ลวดหนาม barrier แล้วก็แผงเหล็กแผงเหล็กนี่อยู่ชั้นในเหรอคะ
barrier แล้วก็แผง อ่า ครับครับข้างในแล้วก็ก่อนด้วยในส่วนของคอฟก็จะยืน
อยู่หลัง
รักษาแนว
อ๋อครับครับ
คอฟก็จะอยู่หลัง
ครับ ครับ
แผงเหล็กครับ
ครับแผงเหล็กจะมีอยู่สองจังหวะจังหวะ
อ๋อ
แรกสุดเลยคือด่านหน้าสุดเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ด่านสุดท้ายจะเป็นแผงเหล็กนะฮะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
แต่ทวนอีกครั้งสิครับที่เมื่อคืน เราก็แปลกใจกันได้เห็นทางตำรวจนะครับเอาแผ่นสังกะสีมาตีปิดไอ้โครงโลหะ
ครับ ครับ
ซึ่งผมไม่ทราบว่าไอ้โครงโลหะนั้นมันเป็นโครงอะไร
เหมือนประกอบมาละ
ไอ้โครงโลหะเนี่ยประกอบมาแล้วล่ะแต่ว่าเอาแผ่นสังกะสีมาตีปิดบนโครงโลหะ
กับแพทหนังสือ
ครับ
นั้นทวนอีกครั้งสิครับว่าเพื่ออะไรครับไอ้โครงโลหะนั้นมันคืออะไรฮะ
ตรงนี้จะเป็นทางด้านของฝ่ายความมั่นคงเนี่ยจะดูแลในเรื่องของแบบในเรื่องของวัสดุนะฮะ
อ๋อเขาเตรียมมาให้
ทีนี้ทางใช่ครับก็จะเป็นในทางด้านของความมั่นคงจะเป็น ผู้จัดเตรียมซะมากกว่าซึ่งเป็นโครงวัสดุเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของฝ่ายส่งกำลังบำรุงที่เขาจะดูแลในเรื่องวัสดุซึ่งตรงนี้ ทางฝ่าย ส่งกำลังบำรุงน่าจะตอบได้ดีกว่านะครับ
โอ้ หมายความว่าการวางแนวป้องกันทั้งหลายทั้งปวงเป็นเรื่องของทหาร
ไม่ครับเป็นในส่วนของตำรวจแต่ฝ่ายส่งกำลังบำรุงและฝ่ายตำรวจตระเวนชายแดนจะเป็นผู้รับผิดชอบนะฮะ
โอ้ต
อ๋อต
ดูแลเพราะ
ชด
ชดมาดู
ฉะนั้นก็จะทราบ
รับผิดชอบ
อืม
ในเรื่องของวัสดุได้ดีแต่ว่าแนว
ตชดรับผิดชอบ ครับ ครับ
หลักๆในการตั้งเครื่องกีดขวางเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะฮะแต่ว่า
ครับ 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 ครับครับยะ
กรณีที่ว่าแผงไอ้รั้วสังกะสีแล้วก็โครงเหล็กที่มาตั้งว่าเป็นอะไรตรงนี้ตัววัสดุน่าจะให้ทางส่วนของส่งกำลังบำรุงแล้วก็
ครับ ครับ โอเคครับ
ตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยก็จะเข้าใจตรงนี้ได้ดีกว่า
ครับ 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 ครับครับขอสอบถามอีกครั้งนะครับว่า
ครับ ครับ
เช้าวันนี้ เลาะเอาแผ่นสังกะสีออกแล้วใช่ไหมครับหรือยังอยู่ฮะ
ตอนนี้ในบางจุดก็น่าจะเลาะออกแล้วนะครับส่วนหนึ่งนะฮะครับ
โอ้ห้าห้า
ครับ
ก็ยังงงๆหมายความว่าเอาแผ่นสังกะสีทางฝ่ายความมั่นคงทางตชดเนี่ยเอาแผ่นสังกะสีมา มาปิด
ทำเป็นแนวกั้น
เพื่อไม่ให้เห็นบางภาพของปฏิบัติการอย่างนั้นเหรอครับหรือยังไงไม่ผมไม่เข้าใจ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็หมายถึงว่าเพื่อให้เห็นว่าโอเคในด้านหลังเนี่ยเรามีในส่วนของวัส้ดุอะไรบ้างนะฮะ
โอ โอ้ฮ่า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 
ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ
ฮ่าเอ๊ะมีอะไรที่เป็นความลับชั้นสุดยอดที่จะต้องเอาแผ่นสังกะสีมาตีปิดเพื่อไม่ให้คนภายนอกเห็นว่าเตรียมการอะไร
ครับ
ระหว่างเตรียมชั้นต่าง
เหรอฮะยังแปลกใจจังมีอะไรที่เป็นความลับเหรอฮะ
ครับอันนี้ในการปฏิบัติต้องขอเรียนว่าอันนี้เป็นเรื่องของทางด้านฝ่ายความมั่นคง
อ๋อฮ่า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 
ดำเนินการซะมากกว่าซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็น่าจะให้รายละเอียดได้ดีกว่า
อ๋อ ครับครับครับ
พอดีผมก็จะดูในเรื่องของบริหารจัดการจราจรในทั้งหมดโดยรอบเพราะฉะนั้นในส่วนของภายในว่าอะไรเป็นความลับตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของฝ่ายความมั่นคงน่าจะตอบได้ดีกว่าครับครับ
ครับ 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 โอเค ครับครับแต่สุดท้ายมีคนฝากมานะครับท่านรองครับมีคนฝากมาว่า
ครับ
ถ้าแผ่นสังกะสียังติดตั้งตลอดระยะเวลาที่มีการชุมนุมนะครับ
ครับ
เวลาที่ฝูงมนุษย์ดันกันเข้าไปถึงแนวรั้วสังกะสีตรงนั้นถ้าแผ่นสังกะสีมันยังอยู่ดันไปดันมาเกิดหลุดหรือมันร่อนออกมาเนี่ยมันอันตรายมากนะน่ากลัวน่ากลัว
ครับ ครับ ครับครับ
น่ากลัวน่ากลัว
ๆอืม
ก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เดี๋ยวผมก็จะเอาเป็นข้อมูลไปให้แจ้งทางฝ่ายความมั่นคงช่วยดำเนินการนะ
ครับ ครับ ครับครับ
ครับครับ
สุดท้ายเลยครับสุดท้ายเลยครับเรื่องของ
ครับได้
ประชาชนที่จะต้องเดินทางไปมานะครับคำแนะนำของท่านรองก็คือ
ครับ ครับ
เขาจะปิดถนนกันตั้งแต่แยกบางโพมาเลยใช่ไหมฮะ
ก็ ครับ
อืม
ครับจริงๆตรงที่จุดที่ปิดการจราจรเองเนี่ยก็อยู่บริเวณในส่วนของแยกเกียรติกายแล้วก็มาเลยรั้วรัฐสภาในประมาณ50เมตรแต่อย่างไรก็ตาม
ครับ
เราก็จำเป็นที่จะต้องแบบตัดรถนะครับก็คือปิดการจราจรเลยไปที่แยกบางโพเลยเพราะเนี่ยถ้าหลุดจากแยกบางโพเข้ามาที่เกียรติกายเนี่ย
ครับ
ก็จะไปไม่ได้
ไปไหนไม่ได้
ไปไม่ได้รถก็จะทำให้เกิดการปิดต่อเนื่องไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจำเป็นต้องตัดรถตั้งแต่แยกบางโพ
ตรงแยกบางโพ
เพื่อไปตามถนนประชาราษฎร์สาย2นะครับไปที่แยกเตาปูนสะพาน2สะพานสูงนะครับเช่นเดียวกันครับทางด้านขาออกก็พอมาถึงแยกบางกระบือ แยกบางกระบือจริงๆก็เข้าไปได้อีกหน่อยก่อนรั้วรัฐสภา50 เมตรนั่นนะครับแต่ว่าพอไปแล้วก็ไม่มีทางออกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นต้อง ปัดการจราจรตั้งแต่แยกบางกระบือเพื่อให้ ไปใช้ถนนอำนวยสงครามไปที่แยกเกษาโกมลก็จะไปใช้ถนนพระราม 5ได้อย่างนี้ครับก็มันก็จะทำให้หมุนการจราจรได้แต่อย่างไรก็ตามครับทั้งสองจุดนะครับเรียนให้ทราบว่า ทั้งแยกบางโพทั้งแยกบางกระบือที่จะเข้ามาตรงเกียรติกายเนี่ยก็จะมีพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นเพราะฉะนั้นตรงจุดทั้งที่แยกนะก็จะมีเจ้าที่ตำรวจคัดกรองก็คือคอยคัดกรองว่าอ๋อพักอาศัยอยู่ในนี้นะก็
ให้ผ่านเข้าออกได้
ก็จะเข้ามาได้ครับตรงนี้ก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน
ครับสรุปก็คือเราปิดถนนตั้งแต่แยกบางโพ นะครับกระทั่งถึงแยกบางกระบือนะครับ
ถึงบางกระบือฮะโดยหลักนะ
อีกด้านหนึ่งทางด้านขวามือบนจอนะฮะถ้าจะปิดถนนเขาจะว่าปิดตั้งแต่แยกสะพานแดงถนนทหารแยกสะพานแดงก็จะปิดกันตั้งแต่ตรงนั้นเลย
ครับตรงนี้ก็คือ ถนนทหารซึ่งจะเข้าไปด้านข้างของรัฐสภา
รัฐสภา
ก็ครับตรงนั้นก็ปิดก่อนถึงแยกเกียรติกายเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการคัดกรองที่ตรงแยก ในส่วนของสะพานแดงเพราะมีพี่น้องประชาชนเข้ามาส่วนหนึ่งก็จะเข้ามาได้ก่อนหน้าแนวซึ่งหน้าแนวของเครื่องกีดขวางก็จะอยู่บริเวณวัดใหม่ทองเสนนะฮะตรงนี้ก็เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็เข้ามาได้แต่ว่าก็จะมีการคัดกรอง
ครับคำถามสุดท้ายครับ ทางน้ำ เรารปภ.กันอย่างไรครับ
รับมือยังไง
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเรารปภ.กันอย่างไรฮะ
ครับตรงนี้ในส่วนของทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ พื้นที่เองนะครับทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจของรัฐสภาก็ได้มีการประสานแผนกัน โดยเราก็มีการเตรียมความพร้อมไว้ในเรื่องของ เรือเพื่อที่จะทำการแบบขนย้ายนะครับโดยจัดเตรียมไว้พร้อมแล้วก็มีกำลังในเรื่องของการรปภ.
แล้วก็ในส่วนของกรณีรักษาแนวท่าเรืออะไรต่างๆก็มีการ เตรียมความพร้อมไว้ในการที่จะป้องกันไม่ให้กรณีของกลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามา
ครับ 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 ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ทุกฝ่ายก็มีความพร้อมแล้วก็ประสานแผนร่วมกันไว้แล้วครับ
ครับ โอเคครับ ครับ ครับ ครับสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆมีข่าวว่าเจ้าหน้าที่ไปขอความร่วมมือภาษาชิโกเขาเรียกกันสั้นๆง่ายๆเข้าใจตรงๆก็คือเจ้าหน้าที่ไปห้ามเจ้าของเรือ
ครับ
ห้าม ให้เด็กๆเช่าเรือในระหว่าง 17-18 พฤศจิกายนจริงหรือไม่ครับ
อ๋อแต่ประเด็นนี้คุณดนัยผมในส่วนตรงนี้ผมก็ไม่ทราบข้อมูลแน่นอนยังไม่มีข้อมูลว่า
ห้าห้าห้า ห้า
เป็นจริงอย่างนั้นหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยวจะให้ในส่วนของฝ่ายข่าวเข้าไปตรวจสอบนะฮะแต่ว่าข้อมูลที่แท้จริงก็อาจจะเป็นเรื่องของการแจ้งกันมาแต่ว่าข้อมูลว่าไปห้ามตรงนี้ยังไม่มีหลักฐานแน่นอนนะ
ห้าห้า ครับ ครับครับครับ ครับ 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 โอเคเอาละ
ครับ
เอาละค่ะ
ครับต้องกราบขอบพระคุณมากครับท่านรองครับท่านรองครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
ท่านรองค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณมรและคุณดนัยครับ
ค่ะพลตำรวจตรีจิรสารแก้วแสงเอกนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงบริเวณโดยรอบที่เราบอกไปเมื่อสักครู่แล้วกันเพราะรับรองรถติด
ครับ ผมก็แปลกใจอยู่นิดนึงนะ
ทำไมคะ
การวางแนวกีดขวางการวางแนวป้องกันม็อบนะ น่าจะวางโดย เจ้าหน้าที่ที่คุ้นเคยกับ กรุงเทพ คุ้นเคยกับสถานที่คุ้นเคยกับคนในกรุงเทพเป็นอย่างดี
ในพื้นที่ใช่ไหม หมายถึงตำรวจส่วนกลางใช่ไหม
แต่ทำไมจึง
ตชด.
ไปใช้บริการฝ่ายความมั่นคงก็คือตชด.
ตชด.เขาเครื่องมือครบไงเขามีอุปกรณ์เขาเตรียมมาครบไง
แต่อยากรู้จริงๆว่าไอ้แผ่นสังกะสีเนี่ยเอาออกหรือยังแต่ทุกทีนะก็ไม่เห็นมีสังกะสีนี่
คือทุกทีเขาประกอบเขาก็ยกมาตั้งเลยรถเมล์มาก็เสร็จ barrier ก็ขนมาก็ลงจากรถปุ๊บก็เรียง
แผงเหล็กก็ ยกจากรถก็เรียงก็จบ
ใช่
แต่เที่ยวนี้มันแปลก
เดี๋ยวดูเช้านี้ละกันว่าเป็นอย่างไรนะคะเราเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีผู้สื่อข่าวไปรายงาน
ฝากนักข่าวภาคสนามก็แล้วกันนะครับ
ใช่นะคะไปดูว่าเป็นอย่างไรยังอยู่ไหม
ที่เรากังวลก็คือ ถ้าฝูงมนุษย์ทะลักกันเข้าไปปะทะกับแนวป้องกันดันกันไปดันกันมาพยายามที่จะเคลื่อนย้ายสิ่งกีดขวางสมมุตินะ
แต่ระวังก่อนนะศึกษาก่อนนะว่าแต่ละแนวมีอะไรไม่ใช่ไปรั้วสังกะสีปุ๊บมันยังมีรั้วลวดหนามอยู่นะเดี๋ยวแบบจะเจ็บนะเพราะนั้นต้องศึกษานะว่าวางอะไรแนวไหน
ถ้ารั้วลวดหนามถ้ามันร่อนออกมานี่โอ้โห
โอ้ เจ็บมากอย่าพูดเสียว
น่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวน่ากลัว